สวัสดีครับ ผมอิฐอีซูซุเมโทรชัยพฤกษ์นะครับ เดี๋ยววันนี้จะมารีวิวจุดแตกต่างแนะนำกันระหว่างตัวรุ่น MY สองพันยี่สิบหก กับ MY สองพันยี่สิบห้า นะครับ ในรุ่น Isuzu D-Max สองจุดสอง ในเกรด L นะครับ ทั้ง สอง คันนี้เป็นรถทดลองขับประจำสาขาชัยพฤกษ์ของเรา ตัวนี้เป็นตัวใหม่นะครับโฉม สองพันยี่สิบหก เดี๋ยวจะจุดแตกต่างไม่เยอะราคาไม่ปรับเพิ่มนะครับ ราคาถ้าเป็นเกียร์ธรรมดาจะอยู่ที่ เจ็ดแสนสามหมื่นสามพัน บาทนะครับ ถ้าเป็นเกียร์ออโต้จะอยู่ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน บาท มี สอง สีตามนี้เลยคือสีขาว แล้วก็สีเทาเอลบรุสแบบนี้ เดี๋ยวเรามาดูจุดแตกต่างแรกนะครับ ด้านหน้า ด้านหน้านะครับในจุดมิติรวมเนี่ยมีการปรับเปลี่ยนเขาเรียกว่าเพิ่มความดุดันเพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นนะครับ เดี๋ยวถ้าเรามาเจาะแต่ละจุดเนี่ย อย่างแรกเลยในส่วนของตัวกระจังหน้าเนี่ยเขาปรับเปลี่ยนดีไซน์เพิ่ม texture ใหม่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวข้างใต้เขี้ยว สอง ชั้น ที่เขาจะมีเป็นลวดลายเพิ่มเติมขึ้นมานะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวสีเนี่ยปรับเป็นสีด้านๆนะ ถ้าเป็นของตัว สองพันยี่สิบห้า เนี่ยจะเป็นสีเงาๆนะครับ ในส่วนของเขี้ยว สอง ชั้นตรงนี้ ตรงนี้ก็เป็นสีออกจะเป็นบรอนซ์เงิน แล้วก็ไล่ลงมานะครับ ในส่วนของตัวที่เป็นแผงรับอากาศ แผงรังผึ้งตรงนี้ เพิ่มดีไซน์นะครับ เป็นเส้นคาดสีดำๆตรงนี้ จากอันเดิมที่จะเป็นเหมือน ปากกว้างๆอันใหญ่ๆนะ อันนี้เขาก็เพิ่มให้มันเป็น สอง ชั้น เพิ่มความสวยงามขึ้นมา แล้วก็ในส่วนของตัวโคมไฟหน้าเนี่ยยังเป็น Bi-LED อยู่เป็นโปรเจคเตอร์นะครับ ในเกรด L นะ ถ้าเกรด S จะไม่ใช่เป็นโปรเจคเตอร์แบบนี้นะ ดีไซน์ใกล้เคียงเดิมนะครับ เพิ่มความสวยงามด้วยเส้นคาดข้างใต้ ตัว Daytime Running Light ตรงนี้นะครับ เพิ่มเส้นคาดเพิ่มเติมขึ้นมา แล้วก็อีกหนึ่งจุดที่ปรับเปลี่ยนนะครับ ก็จะเป็นตัวครอบไฟตัดหมอกตรงนี้ ในเกรด L เนี่ยจะเป็นไฟตัดหมอกแบบอ่าฮาโลเจนนะ เป็นแสงสีส้มแบบนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะปรับเปลี่ยนเป็นตัวครอบแยกชิ้นนะ ถ้าเป็นของตัวโฉม สองพันยี่สิบห้า เนี่ยมันจะเป็นชิ้นเดียวกันกับตัว กันชนหน้าตรงนี้เลย นี่คือจุดแตกต่างด้านหน้านะครับของตัวรถ ราคาไม่ปรับเพิ่มนะ ผมบอกก่อนมีทั้งเกียร์ออโต้แล้วก็เกียร์ธรรมดา ในส่วนของด้านข้างนะครับ ออปชั่นไม่ได้ปรับเปลี่ยนอะไรนะครับ ลายล้อแม็กยังเป็นลายเดิมนะ เป็นไซส์ล้อ สิบหก นิ้ว มาพร้อมกับยาง Bridgestone Dueler นะครับ กระจกมองข้างเป็นกระจกมีพร้อมไฟเลี้ยวนะครับ แต่ตัวนี้ไม่ได้เป็นพับไฟฟ้านะ ตัวนี้ก็เป็นพับมือเหมือนกัน แต่ว่าเป็นกระจกไฟเลี้ยวมาให้อยู่แล้ว ตัวเสาอากาศเป็นเสาอากาศแบบมาตรฐานอยู่กึ่งกลาง หัวเก๋งแบบนี้ มือเปิดเป็นสีตามตัวรถนะครับ ถ้าเป็นสีขาวมือเปิดก็เป็นสีขาว ถ้าเป็นสีเทาเอบูทแบบนี้ก็เป็นมือเปิดสีเทาแบบนี้ แล้วก็นี่นะครับ รถทดลองขับก็จะมีสติ๊กเกอร์ The One and Only นะครับ ก็คือหนึ่งเดียวเท่านั้นนะสำหรับ Isuzu แล้วก็ตัวประตูก็เป็น Space Cab เปิดแบบนี้เหมือนเดิม เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาเข้าด้านในนะครับ มาดูในส่วนของด้านท้ายนะครับ จุดแตกต่างแรกเลยก็คือในส่วนของตัวโคมไฟถอยไฟเบรกตรงนี้นะครับ ปรับเปลี่ยนเป็นแบบ clear lens นะ ก็คือเป็นโคมใสๆแบบนี้เลย จากเดิมที่จะเป็นโคมด้านในที่เป็นสีแดงนะ อันนี้เป็นแบบเดิมๆก่อนยังไม่ได้เปิดไฟ เดี๋ยวลองเหยียบเบรกดูก่อนครับ ไฟเบรกจะขึ้น นี่ไฟเบรกจะขึ้นเป็นเส้นด้านบนนี่นะครับ เป็น แอล อี ดี ถ้าเปิดไฟหรี่ ตรงนี้จะเป็นไฟหรี่นะครับ จะขึ้นเป็นเส้น แอล อี ดี สีแดงแบบนี้ เพิ่มความสวยงามจากอันเดิมที่เป็นกรอบสีแดงนะ อันนี้เป็น clear lens เพิ่มความสวยเพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นนะครับ จุดอื่นๆไม่ได้มีปรับเปลี่ยนอะไรเยอะนะครับ ตรงมือเปิด ฝาอ่าฝาท้ายเนี่ยจะมีตัวเลนส์กล้องถอยหลังมาให้แล้วเรียบร้อย พร้อมกับแบตโลโก้ สองจุดสอง Max Force ตรงนี้นะครับ โลโก้ Isuzu Metro แล้วก็กันชนท้ายตัวนี้มีมาจากโรงงานอยู่แล้วนะ ทำมาเป็นแยกชิ้นนะครับ เป็นสีตามตัวรถแล้วก็มีที่เว้าให้ก้าวขึ้นลงได้ง่าย ๆนะครับ พื้นที่บรรทุกของกว้างๆแบบนี้เลยในส่วนของตัว Space Cab แจ๋วๆ ตัวเครื่องยนต์เป็นเครื่อง สองจุดสอง ใหม่นะครับ เกียร์ธรรมดาก็เป็น หก สปีด ถ้าเป็น สองจุดสอง เกียร์ออโต้แบบนี้ก็จะเป็น แปด สปีดนะครับ และเดี๋ยวเราไปดูภายในการจุดแตกต่างไม่เยอะนะครับสำหรับตัวนี้ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากตัวกุญแจรีโมทก่อนนะครับ กุญแจรีโมทเป็นกุญแจรีโมทแต่ว่าไม่มีระบบการขโมยนะ เป็นกุญแจรีโมทมีให้ สอง ดอกล็อกรถปลดล็อกรถเป็น central lock นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวกระจกมีส่วนปรับเปลี่ยนนะครับ ก็คือกระจกตัวมองข้าง เวลาเปิดกระจกด้านข้างฝั่งคนขับนะ แต่ก่อนจะเป็นแค่ลงออโต้อย่างเดียวณรุ่น สองพันยี่สิบหก จะเป็นลงออโต้แล้วก็ขึ้นออโต้แล้วเรียบร้อยนะครับสำหรับตัวเกรด L นะ แล้วก็จุดอื่นๆ ในส่วนที่ปรับเปลี่ยนจะมีแค่ลายของเบาะที่เป็นเบาะผ้านะครับ ตัวหน้าจอเครื่องเล่นจะเป็นหน้าจอ Infotainment ขนาด แปด นิ้วมีกล้องถอยมาแล้ว แล้วก็รองรับ Android Auto แล้วก็ Apple CarPlay แบบไร้สายนะครับ หน้าจอหลักก็เป็นหน้าจอ ที เอฟ ที นะครับ แล้วก็ที่พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยยูริเทน มีปุ่มควบคุมพวกระบบเสียงของเครื่องเล่นนะครับ คอนโซลเกียร์ก็จะเป็นสีดำด้านแบบมาตรฐานนะ ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้ก็อย่างที่บอกเป็นเกียร์ออโต้แปดสปีดนะครับ อย่างอื่นๆ จุดอื่นๆ การตกแต่งเนี่ยสวยงามพร้อมใช้งานเหมือนเดิม ถ้าพี่ๆสนใจแบบนี้ทักทายหากันได้นะครับสำหรับ Isuzu D-Max ในเกรด L ที่โชว์รูม Isuzu Metro สาขาชัยพฤกษ์มีรถทดลองขับที่เป็นตัวเกรด L คันนี้เกียร์ออโต้ให้ทดลองขับเลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดถูกใจให้อีกด้วยนะครับ เบอร์โทรผม ศูนย์ เก้า สาม เก้า ศูนย์ เจ็ด เก้า ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แอดไลน์ได้นะ ผมรับเองทุกสายด้วยนะครับ ฝากติดตามให้กำลังใจกันด้วยนะ คลิปดีๆ รอคลิปหน้าอีกทีนะครับสำหรับคนที่รอคลิป Isuzu Mu X อยู่รออีกนิดนึงนะ รถกำลังจะมาแล้ว สวัสดีครับ